แมนยูจะประกาศศักดาคืนนี้สี่ทุ่มตรงจะตบนกแดงในศึกแดงเดือด มาครับทุกคนนะฮะศึกนี้ศึกใหญ่ศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกที่ยอมกันไม่ได้ต้องวัดกันเลยซัดกันให้แหลกกันไปข้างหนึ่งฮะและคืนนี้นะครับพี่ตั้งกระทะรอและก็ต้มน้ำรอทำเมนูนกแดงในวันนี้ ในเมื่อเกมที่แล้วเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเซ็งจากนกขาวไบรตันมาวันนี้นะครับมาตบนกแดงแทนแล้วกันพี่ขอโทษด้วยกันนะที่เองอาจจะไปเจอพี่ผิดจังหวะนะไอ้พวกน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลายนะครับนะวันนี้พี่จะเอาเองเนี่ยเป็นที่ระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์นะฮะหลังจากที่เซ็งอย่างที่แล้ววันนี้พี่จะใส่เต็มแม็กเต็มสูบวันนี้พี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเองมีเท่าไหร่เนี่ยเองใส่มาเลยแต่พี่ในวันนี้พี่จะใส่ให้มากกว่า แล้ววันนี้แมนยูเนี่ยมาแบบเต็มระบบนะฮะมาแบบชุดใหญ่แมตช์เอาจริงเอาจังเนี่ยวันนี้เอาแน่ไม่แค่แค่เพียงอยากจะชนะเองอย่างเดียวนะแต่พวกพี่เนี่ยหิวแต้มด้วยใช่ไหมพี่ต้องการแต้มเพราะอะไรซิตี้ไม่ชนะไปแล้วไม่ชนะสามแมตช์เลยและอาร์เซนอลก็สะดุดเสมอไปแล้วด้วยเข้าใจว่าฉะนั้นเนี่ยพี่หิวแต้มพี่กระหายกระเฮี้ยนกระหือรือและยิ่งมาเจอเองเนี่ยโอ้โหกระเฮี้ยนกระหือรือแบบคูณสองคูณสามคูณสี่เลยนะบางทีเนี่ยอาจจะคูณสิบด้วยเข้าใจไหมเครื่องแม่งร้อนแล้วตอนนี้เครื่องแม่งร้อนใจแม่งร้อนนะจริงๆใหญ่แม่งเตะตอนนี้เลยแต่ทำยังได้แม่งต้องรอสี่ทุ่มเพราะเนี่ยวันนี้เจอกันแล้ว มันแน่ครับทุกคนเด็กผีทุกท่านฮะวันนี้ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมรักของเรานะฮะดราหน้าไล่บทไคเย่ยิงเท่าไหร่ใส่ให้หมดส่วนเด็กน้องๆหนูๆเนี่ยทำหน้าที่อย่างเดียวคืออะไรฮะดูปากนะดูปากมอบ <laughs> มอบอย่างเดียวถ้าไม่มอบถ้าเด้อนะพี่จะเอาหลายโบ๊ะเลยนะโบ๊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 ะเลยเอาแบบหนักๆเลยใช่ไหมถ้าทำตัวดีๆเนี่ยพี่อาจจะยิงแบบเจียมเจียมไม่ได้นะยิงแบบว่าสักเม็ดสองเม็ดเนี่ยเอาแบบเฉือนๆพอนะแมนยูทีมพี่วันนี้จะเน้นสามแต้มเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ถ้าจะยิงเยอะไม่เยอะอันนี้เป็นของแถมแล้วกัน แต่ว่าที่แน่เนี่ยเมนูเนี่ยพี่ list มาแล้วเนี่ยเป็นสิบเลยว่าจะเป็นเมนูทอดเมนูย่างเมนูตุ๋นเมนูพะโล้เมนูน้ำแดงนะพี่เตรียมไว้แล้วเนี่ยเตรียมเขียงรอไว้แล้วเตรียมกระทะเตรียมหม้อรอไว้แล้วเข้าใจว่าฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่เองเนี่ยเข้ามาให้พี่เนี่ยนะปรุงเมนูอย่างเดียวในคืนนี้ <laughs> อยากกินอะไรนะทุกคนอยากกินอะไรคืนนี้นะครับช่วยพิมพ์บอกพี่มาหน่อยนะช่วยพิมพ์บอกในใต้คอมเมนต์หน่อยว่าอยากกินเมนูอะไรพิมพ์บอกพี่หน่อยพี่จะทำเมนูไว้ให้วันนี้พี่เป็นเชฟเดี๋ยวพี่ยกธงแดงนำเองและจับนกแดงตัวเนี้ยมาทำเมนูที่ทุกคนเนี่ย list ไว้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่จะมาทำอาหารนะแล้วพอทำเสร็จเนี่ยนะเดี๋ยวซอยแดกเลย ขอโทษด้วยนะมาเจอพี่ผิดจังหวะนะขอโทษจริงๆพี่ต้องระบายมีเท่าไหร่เนี่ยอัดอั้นจากเกมที่แล้วเนี่ยใส่กับเองหมดในวันนี้แน่นอนวันนี้จัดเต็มจัดใหญ่เลยนะชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน ศึกแดงเดือดเนี่ยมันเดือดแน่นอน และพี่เนี่ยมาแบบเครื่องร้อน ร้อนแบบร้อนฉ่าร้อนแบบผุดๆด้วยนะมาเจอผิดจังหวะมาเจอแบบตอนแมนยูเนี่ยอารมณ์โมโหพอดีเลยอะขอโทษด้วยนะน้องชายนะสามแต้มคืนนี้พี่ต้องขอก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวสามแต้มที่แอนฟิลด์เนี่ยพี่ก็จะไปเอาอีกแต่ไม่เป็นไรเอาเกมนี้ก่อน เอาเกมนี้ก่อนนะถ้าพี่บอกหกแต้มเลยพอดีคำเนี่ยมันก็อยู่ดูโหดร้ายไปหน่อยใช่ไหมแต่พี่พูดตรงนี้นะพี่เอาจริงพี่เอาแน่นะครับผมเริ่มจากสามแต้มวันนี้ก่อนเลยฉะนั้นสามแต้มเนี่ยเดินทางมาเนี่ยใส่กล่องของขวัญเนี่ยมามอบที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้พี่เลยนะพี่จะเก็บใส่เป๋าไว้ให้เป็นอย่างดีสามแต้มเนี่ยมอบไว้พี่เลย วันนี้เราจะได้วัดตึงวัดเจ๋งกันไปเลยใครเฟี้ยวใครโหดใครดุกันวัดกันเลยเกมนี้ดูกันไปเลยคืนนี้แมนยูจะขยี้ลิเวอร์พูลสี่ทุ่มตรง <laughs> จัดไป